เนาะ
ตัวในตู้เอาไว้คนใหญ่ก่อน
ให้กำลังใจน้องเพิ่นเนาะ
ฮึบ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 เอ้ยไปเลยโอ้ โอ้ ย่านนี่ข่อย โอ้
เต็มหัว
ฮึบ
เพราะว่ามันนั่นว่านั่นบ่ได้พี่น้อง
มันดอกมันเลยพี่น้องเนาะ
เนาะเอาไว้เฮ็ดอย่างอื่นก็
เจ้าคิดดีได
ฮะ
เอาว่าละเมื่อไถนานี่รถไถเจ้า
อ๋อโธ่ เสียงมาลืมตุ้มต่ำลืมตุ้มต่ำเด้อบาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเปิดคลิปเปิดภาพออกมาพี่น้องเอ้ยตามนัดหมาย ของ ครอบครัวน้องสอนพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวบุญ สาละวันพร้อมด้วยลุงจันทร์บ่าวเคยละเนาะ ที่ได้มาแจ้งน้องไว้เมื่อวานนี้เนาะ ว่ามื้อนี้จะมาม้าง เฮือนครัว เนาะ หลังจากม้างแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็สิได้ ไปหาเบิ่งเสาเนาะ หรือว่าแล้วก็สองไปหาเบิ่งช่าง เนาะ พอดีบุญก็นัดช่างสิไปเบิ่ง เฮือนน้องนางน้อยพอดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยสินัดมาเบิ่งอยู่นี่ แล้วก็สิถาม เรื่องเฮ็ดเฮือนครัวให้น้อง สอนเลยว่าเพิ่นพอสิมี ช่างเพิ่มหรือบ่ หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสุผู้สุคน ตอนนี้ก็ ช่วงสวยๆแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ แดดเจิดจ้า ขออนุญาตใส่แว่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพราะว่าแดดแฮงเนาะ อยู่บ้านก็ฝนตกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ทาง เบิ่งทาง คลิปอยู่ทางบ้านก็โอ้ยเนาะ ขึ้นมาฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวจั่งว่ากันทางบ้านทางช่องก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเวียกทางงานทางนี้ก่อนเนาะ ถ้าทำแล้วก็ช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะ แล้วก็แนะนำสะพานบุญให้พี่น้องนำไปชมพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป ฮึบ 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 คอยเด้อ ฮึบ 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 โอ้ คอยเด้อ คอยเด้อ โอ้ ฮึบ
โอ้ เอ็ด โอ้ เราเฮ็ดใส่บาทเดียวแปดเอิดเติด โอ้ย
แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียว เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันทุกผู้ทุกคน นี่เข้ามา
คอยเด้อ คอยเด้อ ย่านนั่นเด้อ
ระวังมันหักตกเด้เนาะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ บ่ให้มันทับเจ้าของก็พอ
หน่อยเลือดตกยางออกได้เนาะ พอระมัดระวังใจเย็น ว่าแล้วมีแต่วัยรุ่นเลยพี่น้องเอ้ย ระวังมันงวยปุ่มบาดเดียวได้
ข้อยย้านอยู่นี่นะ ลงเลงลงเลงอยู่นี่ สิบ่ลงเบิดบ่น้องสอน
ค่อยๆ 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 ค่อยเด้อ ค่อยเด้อ
ค่อยเด้อ ค่อยเด้อเนาะ
เอาสังกะสีออกก่อน
เอาผ้าออกเบิดก่อน
เอาผ้าออกก่อนเนาะ
เอาผ้าออกก่อนก็ได้เนาะ
ผ้าออกก่อนผ้าออกก่อน
เอาผ้าออกก่อนจะเอาสังกะสีออกเนาะ
เอาเติมก่อนเติมก่อน
ค่อยเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย
อันนี้ดิ อันนี้ดิ ยอดขึ้นรถบ่
เฮือนเรามันหลอกแห้งเลยพี่น้อง
เสาดอกบ่แล้วน้ำมันนี่ก็ได้ ค้ำบ่ สิค้ำว่าจังได๋ล่ะพี่น้องเอ้ย
ขึ้นเทิงไอ้น้องเพิ่นเนาะ ค่อยเด้อ ค่อยเด้อ ขึ้นเฮือนใหญ่โลดเนาะ
ตอนนี้ตู้เอาไว้เฮือนใหญ่ก่อน ฮึบ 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 เอ้ย ไปเลย เอ้า โอ้ ย่านนี่ข่อย โอ้ ฮึบ
เพราะว่ามันนั่นว่านั่นเบิดเลยพี่น้อง
มันดอกเบิดเลยพี่น้องเนาะ
เนาะ เอาไว้เฮ็ดแนวอื่นก็
เจ้าคิดดีได๋
ฮะ
แต่ว่าละเมือไถนานี่ รถไถเจ้าละจับทิศนี่
แม่นบ่
ลางแล้วเด้ฮะ
โอ้ แฮงมักแบบนี้ข่อย
ระวังเด้อ ระวังเด้อ
ล้มลงเบิดหั่น
เนาะ
หมอบหยอบอยู่นี่เลยเนาะ
กองไม่ยอมได้หั่น
เอา ค่อยเด้อ ค่อย
หากเวลาขึ้นมามันนี่มันคือแฮงเซกว่าเก่าเนาะ
โอ้ มาออกบ่ได้มีเซเด้อ
ความแน่นหนาบ่ค่อยมีเด้ มันบ่ได้จองกันเด้เนาะ โอ้
มาก่อนเพราะน้องบอกว่าสิไว้ในห้องน้ำ
เอาแป้นลงมานี่ แป้นข้างใน ข้างในออกแล้วบ่ ค่อยออกกันจังได๋บัด เป็นจังได๋บัดนี้น้อง จังได๋บัดนี้ ขึ้นสังกะสีบ่ ก็ค่อยเด้อ บ่ต้องใจฮ้อนได้ ค่อยเฮ็ดทีละน้อยไป สังกะสีเราเก่าจนหมดแล้วพี่น้องเนาะ
ทางอันน้องซ้อนอยู่ไปทางออกไปนี้ ทำเจ้าทำได้อยู่เนาะ ได้อยู่เนาะ
ฮึบ ข้าวเช้ากินแล้วบ่น้อง
ยัง
ยังอยู่
แห้งน้องซ้อน
หึ
เอาใส่บาทเดียวไง
แล้วครับ
อ๋อ ยุบเต็มพี่เบิดเลยเนาะ เครื่องของเรา
โอ้ย ต่ำโพดพี่น้องเอ้ย
ค้อนก็มีอันเดียวสำคัญกันเนาะ
โดย ค้อนในรถเฮาบ่มีบ่เนาะ ใช้ปะถิ่มไว้อยู่เฮือนผู้เอาตอก แจ้ววานทางลุงกะ ไปเด้อน้องเด้อ บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าว ให้หมู่คู่ฮับสังกะสีก็ได้
เนาะ
แล้วแต่ไหนมานั่งมึงเด้อ
อ๋อ ย้อนไปเดินตะกะเต้
บ่าวบุญเนาะ บ่าวบุญคือกันพี่น้อง อันนี้ก็ได้เนาะ
บ่าวบุญบ่
ผู้ที่ซอยทาง อันนี้ผัวแม่น้องเขียนนะพี่น้องเนาะ ผู้ที่เพิ่นซอย
อ๋อ
เรื่องตะนาง
ตะนางอะเนาะ
แม่น
โอ้ เนาะ นี่ยังเหลือเอ็มร้อยอยู่อันหนึ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อยู่ลุ่มเนาะ ไปเอาอันเอ็มร้อยมาให้เพิ่นก่อน
โดย เนาะ ซอยๆ กัน อ้าย ซอยๆ กัน
ป่ามันไปได้เชื่อป่ะ ดงน้ำ
ดงขมีป่ะ
ดงขมี
ให้พ่อน้องเขียนนาเพิ่นมาซอยตื่มพี่น้องเอ้ย สิใจเย็นกว่าเนาะ ตอนเพิ่นนี่วูบวาบใจฮ้อน คือว่าวัยรุ่นพี่น้องเอ้ย ความแข็งแกร่งของเรา ก็หลายปีเติบแล้วสังกะสีเราเนี่ยเนาะ ไปเฮ็ดคอก ไปเฮ็ดคอกไก่ หรือว่าไปเฮ็ดซุ้มอยู่บ่อนสวนกล้วยลาวคักในสังกะสีเนาะ
ฟังได้เด้อ เอาบ่ไม้กาด
ได้ ได้ ข้างในใช่เด้อ
เอาตัวนี้ออกก่อนบ่
เอาโทรศัพท์ไปเพิ่นแน่
สิขึ้นไปเลยเด้อเนี่ย
ระวังได้เด้อ
ให้อันนี้แหละหมู่คู่ทั้งน้องซ้อนนี่แหละเนาะครับ
ข้อยย้านแต่มันโง่ยข่อยนี่
แม่นแหละ
เพราะว่าเฮาเริ่มตอกออกม้างออก มันบ่มีแนวจับซอยกันหลาย
ยึดซอยกันเนาะ
น้องซ้อนไปยืมค้อนตื่มบ่
เอาค้อนอยู่ ขึ้นยาก ขึ้นทางนั้นก็ได้
มันต้องม้างอยู่จอมก่อนเนาะ
จอมเลยเนาะ
จอมลงมา หม่องลบลงมาก่อน
แล้วมาจอมก่อนยาก
นั่งจอมก่อนลงมา
นี่เขาเปิด
ฝุ่นหน่อย มันไว้ไม่ดอกไว้ได้ไหม
มันก็ออกมาแล้ว ยังมันฮัก
นี่แต่ปวกก็ปวก
มีแต่ปวก
ย่านปวกก็บ่แห้ง
โอ้ขึ้นนี่ก็ได้
เฮ้ยนี่ ขึ้นง้อนี่นี่มันบ่ฮักบ่ ขึ้นง้อนี่แล้วก็สู้สูงเทิงนี่เนาะ
นี่เลยโบกขึ้นมาเลย
เนาะทางน้องชอนก็มาเอาเอา เอาจะคือลายพุ่นเนาะ
สรุปลง
เอาเริ่มก่อนนะโอ้โห
โอ้ยญาติเดี๋ยวข่อยเลย
เกือบเหี้ยเลยเนาะ
โอ้
เติมก่อนเติมก่อนค่อยขึ้นค่อยนั่นเด้อเอาเด้อเอาบ่ต้องใจฮ้อนเด้อน้องเด้อ
โอ้ยไฟมันข่อย
ค่อยเฮ็ดนะครับมันจังบ่ได้เจ็บต้นเจ็บโตเฮา เฮ็ดไว้นี่มันเมื่อยเลยแต่เฮ็ดได้น้อย ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดได้หลาย
ในดาวนั่งโลกบนโลเอเตนบนนั้น
ตามเป็นเต้น
มันงงเงงงเงว่าระยะมันล่มเลย
แห้งแม่ มันโงยแล้วมีครับต้องแม่จะได้เนาะ
จังซี่น่ะ
อยู่ในคืนเนาะ
แค่เจาะโชว์แม่
ที่น่าจะเจ้านี่มาบอก ลงมาได้เลยเนาะ ลงมาได้เลยจอดเปล่า
เอาไม่สู้สู้สู้ลงรถ เออ เออมามันรถเออมานั่นแหละ
ดอกแห้ง ลงมาเลยจะบอกโยกลงมาเลย เด้อ มาเลยปะจ๊ะ
จะตัวยอดตามเลยท่าน
แข็งแข็งมือได้ไหมเด้อ เรื่อง สาวออน นิ่งเดียวเลยพี่น้องเนาะ
เพราะว่าถ้าบอกทางน้องซ้อนกันมีแต่หาหมู่ สองสามคนพี่น้องมาซอยเพราะมันก็บ่ได้รวมหลายปานใดเนาะ ทางบุญกับลุงจันทร์ก็ได้ซื้อ เป็นพวก กับข้าวไว้ให้น้องเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะซื้อลาบ น้องกินคำข้าวใหญ่ๆเบิ่งพี่น้อง
อยู่เนาะ คือไปใส่เสียงยาวเนาะ
ส่วนสังกะสีนี่
เรื่องบ่
เป็นสนิมหมดแล้วพี่น้องเนาะใช้งานก็
แล้วจะไปอาบน้ำเนาะ โอเค
สิไปใช้งานต่อก็
เอาใจน้องสบายใจ
ยากอยู่เนาะนอกจากไปใช้ โอ้ เฮ็ดกระตบกระตูบอยู่มอนสวนแล้วเนาะ อยู่แถวสวนกล้วยเราพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
โยกไปน้องๆเนาะ เฮ็ดจักปีนี่จำได้อยู่บ่หรือว่าตั้งแต่ ต้นได้เห็นเลย เห็นก็ฮู้ความแล้วก็จื้อได้แล้วเนาะ เก็บไว้แต่เช้าหรือบ่ด้วย เก็บไว้แล้วแต่เช้าบ่ เข้าของเก็บแต่เช้าบ่
เข้านี่ก็ ของ
โอ้ตกเดือเราพี่หน่อยเนาะ
ข้าวเช้าเรากินแล้วเนาะ
ยังบ่กินข้าวเช้าเอามั่งสังกะสีลงจังหน่อยกินก็ได้พี่น้อยเนาะย่านแบบว่ามันขาดตอนเลยสิบ่ม่วนเด้อเนาะน้องเนาะเรียกเนาะ
ยังอยู่ เอาจักหน่อยจักหน่อย แม่นแม่นแม่น ทางเฮาก็ยังบ่ได้กินคือกันบ่ได้กินพร้อมกันหลายพี่น้องเอ้ย
กินข้าวหัวผ้าเป้าต้อนน้ำกันกับน้องซ้อนกันแล้วกันพี่น้อยเนาะ
เฮ็ดเวียกเมื่อนี่กินข้าวไว้เว้าดิพี่น้องเอ้ย คำสักกะปั้นนี่ <laughs> มันคอยงานคอยง่ายได้เพิ่นหน่อยได้ มันฉีกขาดไปแล้วเนาะ
ย่าน มันบาดไม้บาดมือแล้ว เอาน้องซ้อนเจ้านำมันลงเราเป็นอะไรทางไหนก็ได้
เขาเดี๋ยวเขาบอกว่า
อ๋อมันลงมันบ่กล้าขึ้น
มันไม่มัน
ไปดอกก็เลยเนาะ
มันหักเลย
เนาะ ไม่ค่อยได้มั่งเงินมั่งชาติอะไร
ก็เลยนึกภาพฮอดพุ่นแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
นึกภาพฮอดวูบลงเลยตอนนี้ได้
มันบ่ลงบ่ลง
<laughs>
บ่ลงเพราะว่าเป็นเสาพัง
เออ
เสาพังอย่างดีมันบ่ลง
โจ้อย่าเน้นขึ้นไปเด้อขี่สังกะสีกับตานี่บ่ได้ออกนะ ขี่สลิงครับ
โอ้โอ้ยเกือบ
โอ้หัก
เกือบขาด
เอาคือละ
สบายดี
บอกค่าเกือบเรียบร้อยเนาะ
ยังสานี่
เอาแมท
น้องสอน
ใส่แมทติดปากคนละอันคนละอันแบ่งกัน
น้องสอนน้องสอนมีหยังก่อนนี่
อ๋อ
คนเม่น
ฮะ
คนเม่นจ้ะ
คนมิ้น
เพราะว่าสิขอเราเมื่อไว้เป็นที่ระลึกอยู่
โอ
โอ้้พี่น้องแดงแท้นี่เนาะ
เนาะ
โอ้เราเก็บไว้ได้นี่พี่น้อง
นี่เด้นี่อันนี้แห้งคักมันยังนอกนี่
ของ
เกี่ยวยังนี่
น้องซ้อนบอกขอบเพิ่นแล้วบ่
บอกแล้ว
บอกขอบพักแน่แล้วบ่
โตยังอันนี้
ยัง
หมูป่า
ฮะ
หมูป่าบ่เนี่ย
หมูป่า อ๋อหมูป่าหมูลูกมันบ่นี่
แม่น
ลูกมัน
แถวลูก
เออ บ่แม่นแขว
กินนี่เจออันคนหมิ่นมานี่เจออัน
แขวหมูป่า
แล้วก็มีหัวกะรอกอีกได้หาเห็นบ่
จะว่าหมาป่าไปจักอันนี้
ใส่
ได้หัวกะรอกก็ยิบเบิ่งให้ปลาลุงเบิ่งด้วยเห็นบ่
ยังคันยังสนองนี่ คันเงินคันคำมาจัก
โอ้ของดี
โอ้ง่ายง่ายง่าย
ของดีหากินหมาน
ฮะ
ของหากินหมาน
ของหากินมานบ่นี่
แม่น
โอ้ ของหากินมานพอแล้วบาดนี่ ใช้เบิ่งนะผมบุญจากเบิ่งนำเนี่ย
เฮ้ยของหากินมัน
ของหากินมานเป็นแบบใด
มหานิยมบ่
โอ้
ได้นะ
หลบเด้อหลบเด้อของหากินมานเด้อ ไปออกล่าได้แล้วนี่โอ้อันเชิญไปแล้วพี่น้อง <laughs> อ่า อืม <laughs>
ใช่จะบูชามันแล้วก็
ฮะ
หากินหมาน
อันนี้บ่
แม่น
มันคืออิหยังหั่น
มันเป็นอันนั้นจะเจอเป็นตัวจะเจอแต่เขาบูชา
อ๋อถ้วย
เขา เป็นว่านนะครับบ่ได้ใช้
ว่านบ่น่ะ
แม่นเขาปลูกต่างหาก แต่นี่เป็นถ้วยเขาบูชานี่
เออ
โตได้
อืมๆๆๆ
ได้ของ
โอ้
เจ้าก็ตีป้าเกี้ยเนี่ย เอากันเตะป่าเตะป่า
ฮ้อน
อืม
เตะไหนเตะป่า ตรงใช่มันก็ตรงใช่อ่ะ
ใช่เปล่า
แต่เฮามาแค่บล็อกโจละเอ็ม
แป๊บเดียวเนาะ พอดีช่วงสงครามพอดีอันเย็น
เอาเฮ็ดไป
อืม
ก็ได้ว่าเรื่องเลย ยาก
ยันมันสลุลงแค่มันทับมือได้
ลงเรียงลงเรียง
บอสป่าบ่
โดย
บอสบ่
แห้งแล้วเนาะ
ฮ้อน
มันฮ้อนเนาะ
ปิดปากเลยบ่มันฮ้อนเนาะเนาะหายใจบ่ทันเนาะ
เออ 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 โอ้โอ้โอ้ โอ้
น้องสอนเอามาตอกรถแถวนี้มาตอกซอยเพิ่นว่า
อืม
บ่มีก้อนตี
มีคนตี
ตั้งอยู่เลยนี่
มีก้อนตีอันเดียว
แล้วเราลื้อรกออกก่อนก็ได้
อืม
เอาไม้
ขนาดอยู่ในนี่ยังฮ้อนเนาะอยู่เทิงนี่จักทำได้พี่น้อยเนาะ
อืม
ตกแต่ละเอื้ออ้ายเราบ่ได้มีเหือเด้
อืม
มีเหือโลก
เฮ้ยโอ้โอ้ ครับ โอ้ โอ้ตกใจเลย
เสียวงอนบ้านเนาะอยู่ที่นี่อยู่ในนี่
อ่า
เอาอันนี้ก่อนพี่น้อยเนาะ เอาพี่น้อยเนาะทางว่าเพิ่นก็ขอตัว ลาพี่ลาน้องเก็บไม้เก็บของก่อนเนาะน้องสอน น้องสอนเพิ่น
เอา
เรียกก่อนก็ได้พี่น้องเนาะยันว่า
ถ่ายภาพบรรยากาศการรื้อถอนให้พี่น้อง
มัน เย็บพี่น้องเนาะ
เบิ่งพี่น้องเอ้ย
อ่ะน้องๆเนาะสบายดีปะลุงเนาะ
สบายดี
ฝากเป็น
อืม
กำลังใจลื้อเฮือนลื้อซาน
โดย
อืม
โดยเป็นกำลังใจ
อืม
เอ้ยน้องๆเนาะอ่ะขอมักระเบิดขึ้นก่อนเนาะ คอยเด้อน้องเด้อเจ้าบ่ต้องใจร้อนเด้อ โอเคบ่ เนาะ คอยลื้อไปพี่น้องเนาะบ่ต้องเฮ็ด
อืม
เองเพราะว่ามันจะมันเจ็บไม้เจ็บมือเนาะ ไปเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย
อ๋อโธ่ ก็ย่านแต่ลมปองตัวนี้แหล้วนี่ ขีตะไคร่นี่ มันสิลุเลยเนาะ อันตรายอันตราย มากค่อยๆออกค่อยๆ เซ็ตลงบ่ได้บาดคันได้อยู่เทิง
เข้าบ่
ปึ๊บ โอ้บาบุญเนาะสุดยอดเลยบาบุญ
ซื้อบ่บุญ้บ่ซื้อเพิ่น
โอ บาบุญนะ ผู้ที่ซอยทางด้าน ตะนางให้น้องออนกับน้องซ้อนตอนนั้นเด้เนาะแก้ไขให้ก่อนพอน้องเขียนหน้าพี่น้องเลย
ไปแก้ไขให้เราก่อนเนาะ ปุ๊บ
มันก็ ตัวเป็น รุ่นอ้ายของน้องซ้อนเพิ่น
พอเราได้แผนกสูงแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
นะ
ท่านน่ะบ่มีไผขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
มันก็ขึ้น เราก็มาซอยพี่น้องเลย
ขึ้นเลี้ยงไว้ประตูเนาะ
โอ้พี่น้องเอ้ย เกือบตา
อืม
เป็นลูก พักเลย
ขี่สนิมลายเนาะ
โอ้
อืม
โอ้ไปบ่แล้วนี่ก็ ไปเบิดขาโอ้
อืม
โห
พี่น้องที่สิเฮ็ดเบิดหลังเลยได้นี่น่ะ
อืม
เก็บทางกระจาดในแล้วนี่เนาะ
<laughs>
ชาวแพนนี่ได้อยู่ดอกนี่
อ่า
เลยตัวนี้ต่อ ของที่ละข้างก็เติมที่ละข้างไปนี่
อ่า
นี่เห็ดข้างนี่นี่เห็ดข้างนี่เนาะ
หัวกินไปแล้วเนาะ
ไปบ่เลย เป็นโฉมใหม่แล้วแหละ
อืม เอา
ลื้ออัน นี้ให้ไล่ลื้อลบนี่แหละก็พากันทางออกแล้วแหละ
อืม
อ๋อลงใส่3-4แผ่นเนาะ
มันบางไปแล้วเนาะ
โอ้ดีโด
แขบตาบจุ๊บนี้มองตาบไปนะ <laughs>
มีแต่ห้อยอันยาง
อ่า
แต่สังกะสีนี่เนาะ
อืม
เก่า
มีรุ่นเก่าได้นานเลยเนาะ
หนาพุดเลย บกเลยแล้วนะเก่า
อืม
โอ้ ระวังเด้อนี่เด้อ
ขอโยกเด้อน้องเด้อขอโยกเด้อ
โยกเฮงแท้นี่วะ
โอ้โถ
เบิ่งข้างล่างอีกก่อน
เด้อเด้อ พี่น้องเนาะเก็บภาพบรรยากาศพี่น้องนะครับไปชมเด้อเนาะ FC ทางน้องสอนเนาะป้าลุงที่เข้ามารับมาชมเนาะตอนนี้ทางบ่าวบุญ สาละวัน พร้อมด้วยทีมงานเนาะ สามพกสามเคยพี่น้องเอ้ยมาซอย น้องเพิ่นเนาะในนามสะพานบุญ พุกเพิ่นครัวหรือว่าสร้างเพิ่นครัวให้น้องเพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ติบเขาเราก็ ไปหลายปีที่ผ่านมา <laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ลงไปตะลุมตารางก่อนฮ้อน พวกเอา ฮึบเอ้า คอยเด้อคอยเด้อ มันผุพังว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะปวกยังกินเบิดล่ะ โล่งโจ้งโจงโป่ง ขึ้นแล้วน้องซ้อนบาดเปลี่ยนกัน เอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ถ่ายคลิปถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องนะครับไปชมเนาะ ซอทางน้องซ้อนเพิ่น ให้มัน เสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ของอยู่ของกินมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับอันนี้ก็ แล้วพากัน
คะแนนแต่ฝนมาตกใส่พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่า ฟ้าฝนสุนันทาเป็นใจอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นการทำงานของ ทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ย คอยเด้อคอยเด้อ มาเบิ่งคืนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากเฮ็ดเฮือนแล้วเป็นครัวเนาะ ต่ำลง ก็ถือว่า เฮือนครัวสิงามกว่าเฮือนใหญ่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนใหญ่นี่ก็อากาศเนาะหลายปีที่ผ่านมา แต่ว่าเสายังเพิ่นยังดีอยู่เบิดเลยพี่น้องเอ้ย เสายัง ระวังเรื่องซ้อนเด้อคอยจับเด้อ โอ้บุกบืนขนาดนี้พี่น้องเอ้ยน้องซ้อนเพิ่น ฮึบ ฮึบ ค่อยเด้อค่อยเด้อใจเย็นเด้อ
ไปแต่ขึ้นไปยังบ่เด้อ
อืม
ฮ้อนบูบู
จอด อืม เอา ไปสายพี่น้องเนาะบุญก็จะได้ขออนุญาตจบคลิป ถ่ายพี่น้องลงเพียงสำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพอกัน EP หน้าพี่น้องเนาะไปหา น้ำหาในเนาะ มาให้น้องมันตื่มเนาะ เพื่อการอยู่กันกินของน้องเพิ่นแล้วก็มีผู้ที่มาซอยน้องเพิ่นพี่น้องเนาะ ไปสาวโอเคโอ้โห <laughs> จับดีเด้อจับดีเด้อ เออ โอ้ยพี่น้องเนาะ เออ เอาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนพี่น้องพอๆกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ ขอขอบคุณขอบคุณขอบใจเนาะทาง แม่ใจดีแม่ใจบุญเนาะหรือว่าเอื้อยใจดีเอื้อยใจบุญเด้ออยู่ทาง ต่างประเทศเนาะที่ได้ มอบหมายกับบ่าวบุญเป็นสะพานบุญให้เพื่อปลุกสร้าง เฮือนครัวเนาะตอนนี้ก็ทางบุญก็เริ่มม้างเฮือนเก่าแต่ยังปลุกเฮือนใหม่ให้น้องเพิ่นเด้อเฮือนครัวเด้อเนาะก็ขอให้ผลบุญกุศลที่ทาง ป้าลุงเนาะหรือว่าทางเอื้อยใจดี แม่ใจดีพ่อใจดีเนาะอยู่ทางต่างประเทศเนาะก็ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อช่วยเหลือน้องสอนคนขยันพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดีกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะไป